สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 9 นะคะ แล้วก็รูด 3 นะคะ ก็จะเข้าวิ่ง 9 นะคะสำหรับ 9119 นะคะ ตัวคัดตัวเจาะนะคะ เข้าชุดตัวเด่นงวดนี้เลยนะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 0 นะคะ วิ่ง 2 แล้วก็รูด 9 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 0 นะคะแอดก็จะให้ 0110 0330 0550 แล้วก็ 0880 นะคะ 2 นะคะแอดก็จะให้ 2002 2112 2332 แล้วก็ 2992 นะคะ 9 นะคะแอดก็จะให้ 9009 9339 9559 แล้วก็ 9889 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ 0 นะคะแอดก็จะชอบ 01 01 กับ 03 นะคะ 05 กับ 08 ก็เป็นตัวรองนะคะ 2 นะคะแอดก็จะชอบ 21 กับ 29 นะคะ 20 กับ 23 ก็เป็นตัวรองนะคะ 9 นะคะแอดก็จะชอบ 90 90 กับ 98 นะคะ 93 กับ 95 ก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ แอดก็จะให้ 00 22 99 แล้วก็ 77 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ 103 521 098 แล้วก็ 029 นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นงวดนี้นะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะ ก็จะมี 0110 0330 2112 2992 9009 แล้วก็ 9889 นะคะ จะดึง 00 ลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 24 นะคะ เดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอ FC ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ